คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของเธอนะ
กูไม่เอา
เดี๋ยวพี่ไก่แจ้ขแมผู้นี้จะไปแบกปูนเลี้ยงหนูเองนะจ๊ะ
เออไม่เป็นไรค่ะหนูหากินเองได้
สวัสดีครับผมชื่อนกกุงฮจุงนะครับ
ว้าวว้าวว้าวหนุ่มเกาหลีเออว่าแต่โอป้าชื่ออะไรนะคะ
นกกุงฮจุงครับ
เออชื่ออะไรนะคะ
นกกุงฮจุง
เอออะไรนะคะ
นกกุงฮจุงครับ
มีชื่อไทยไหมคะ
นกกงหัวจุกครับ
แม่หัวสีทองเลยนะคะเนี่ย
อ๋อผมเป็นหนุ่มลูกครึ่งครับ
พ่อเป็นคนที่ไหนคะ
พ่อเป็นคนสวิตครับ
แล้วแม่ล่ะคะ
แม่เป็นปลักครับ
แม่เสียบไฟใช้งานได้ด้วยฮัททุย
มาเป็นแผ่นดินไหวในใจอ้ายบอ
เออตัวอะไรวะนะ
ถึงหน้าตาอ้ายจะเมียงพระแต่พี่ก็รักจริงนะจ๊ะจุบุจุบุ
เออมองไกลๆก็เหมือนแมลงวันหัวทองเหมือนกันนะเนี่ย
หนูจ๋าไปทานอาหารกับพี่ไหมจ๊ะ
เฮ้อ
พี่จะให้หนูเลือกระหว่างไข่ข้าวเขมรกับคนหล่อๆอย่างพี่หนูจะเลือกกินอะไรจ๊ะ
กูเททิ้งทั้งคู่ค่ะ
ถึงพี่จะผมดำแต่พี่ก็มีหำนะจ๊ะ
มึงพูดเพื่ออะไรวะ
กับพวกเราวงเคป๊อปเขมรหน้าใหม่ฝันใจแรงงานเขมรฝากแฟนคลับทั้งหลายไว้ในอ้อมใจอ้อมดากด้วยนะครับเมียงพระกระดอตมทมสุดๆไปเลยเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลา
ไปฟังผลงานเพลงของเรากันเลยนะครับเชิญครับห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ
รักเธอ
ห้ามยังไงใจก็ไม่ฟัง
ไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟัง
หัวใจพระเกเรทุกครั้ง
ทุกครั้ง
ยังดึงดันจะไปพระเธอ
พระเธอ
ห้ามตัวเองว่าพอสักที
พอเถอะพอสักทีเถอะมึงจะเป็นเคป๊อปให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะออกมาเป็นอึ้งป๊อปก็ตาม บ๊ายบาย
วงการเคป๊อปเขมรจะต้องสั่นสะเทือนอีกครั้งเมื่อวงการเคป๊อปเขมรได้กำเนิดดวงดาวดวงใหม่
ดวงดาวหรือว่าอุกกาบาตเอาดี
ๆเป็นวงวัยรุ่นพุ่งแรง
วัยรุ่นไหนของเขาวะนะ
ที่ออกมาสร้างความสุขความบันเทิงให้กับเราสาวๆเขมรวัยทำงานให้พวกเธอนั้นได้กรีดกราดกัน
ฮ่าหมดคำสิวะ
ทำให้วงการเคป๊อปเขมรนั้นกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งด้วยวงเคป๊อปวงใหม่วงนี้นั่นเอง
เออว่าแต่ใครชื่ออะไรกันบ้างวะเนี่ย
สมาชิกของวงนี้ได้แก่ไก่ย่างบางพระ สองพี่น้องอึ่งช็อตกับอึ่งไข่ และนกกุงหัวจุกขแมกับน้องของเขานกคุมลีขแมนั่นเอง พอเอาคนหล่อๆมารวมกันจึงกลายเป็นวงอีโนนั่นเอง
วงอีโนหรือว่าวงอีฮิ
พี่เหมียวพี่เหมียวเพ่ใจเย็นๆนี่
ใช่อีโนที่ลดกรดในกระเพาะหรือเปล่าวะ
คนละอีโนกันเพ่ แล้วความดังของพวกเขานั้นก็มีสปอนโง่เอ้ยสปอนเซอร์เขมรเข้าแล้วนะ
เออสินค้าตัวไหนไปจ้างเข้าวะนะ หรือว่าจะเป็นร้านขายอาหารใกล้แจ้วะ
แล้วสินค้าที่พวกเขานั้นไม่ให้พวกเขาเป็นนายแบบนั้นก็คือ ผงชูรสอาฮิโนะเมียงพระนั่นเอง
แม่เราต้องซองแดงๆเหมือนกับประเทศไทยด้วยนะไม่เบื่อ เออว่าแต่ย่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะข้อเมาซื้อหมดตั้งห้าตัวเลยได้ไหมแล้วก็เอาไปซับแยกน้ำจิ้มให้ด้วย
พี่เหมียวเพ่มันไม่ใช่ไก่ย่างนี่
อ้าวอะไรกูนึกว่าไก่ย่างพูดได้ไม่เบื่อ
เรื่องต่อมาเป็นเรื่องคนเขมรบางกลุ่มอยากยื่นข้อเสนอให้กับรัฐบาลเขมรช่วยพิจารณายื่นเรื่องขนมจีนหรือว่านมปันเจาะอะไรเนี่ยนะให้แก่พระบิดายูเนสโกได้ทำการพิจารณาใหม่ให้เมนูขนมจีนเขมรของเรานั้นเป็นอาหารขึ้นชื่อของประเทศกัมพูชาอีกครั้ง
ยัง
อะไรเพ่
ยังอีก
อะไรเพ่
คุณมึงยังไม่เข็ดอีก โดนยูเนสโกตีตกขนมจีนเขมรมาสามรอบแล้วไม่ใช่เหรอมึงยังไม่เข็ดอีกเหรอ
พี่เหมียวจะเอาอะไรกับคนหน้าด้านหน้าทนนี่ โดยเรื่องนี้ก็เป็นแนวคิดของผู้ค้าผู้ขายขนมจีนเขมรหรือว่านมปันเจาะนมปันเจาะอะไรก็ไม่รู้นะที่ขายที่ถนนคนเดินหน้าพระบรมราชวังเขมรโดยเขาบอกประมาณว่าขนมจีนเขมรของเรานั้นต่างชาติมากินก็ติดอกติดใจ
แม่ต่างชาติหน้าเขมรเขมร
แล้วใครที่มาเที่ยวในเมืองเขมรหรือว่ามาเที่ยวที่บรมราชวังแห่งนี้ชาวต่างชาติต่างก็ลือจากปากต่อปากว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องมากินขนมจีนเขมรหน้าพระราชวังเขมรให้ได้
โอ้โหขนาดนั้นเชียใครเป็นคนพูดวะ
น่าจะตามแบบฉบับวัฒนธรรมโมเมนเขมรโบราณเพ่ แล้วถ้าขนมจีนของเรานั้นได้ขึ้นทะเบียนต่อยูเนสโกแล้วมันก็จะทำให้ชาวต่างชาติทั่วโลกนั้นรู้จักขนมจีนเขมรเรามากขึ้นแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่สร้างความสนใจให้กับเขมรและช่วยกระตุ้นให้ชาวต่างชาตินั้นมาเที่ยวเขมรมากขึ้นแล้วเขาก็เปรียบเทียบกับประเทศไทยที่เหมือนกับอาหารต้มยำกุ้งของทางประเทศไทยที่ได้ขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกแล้วมันก็เลยทำให้ต้มยำกุ้งของประเทศไทยนั้นโด่งดังไปทั่วโลกแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดึงดูดชาวต่างชาติมากินต้มยำกุ้งในประเทศไทยนั่นเอง
เออคืออยากจะบอกว่าต้มยำกุ้งในประเทศไทยเข้าดังไปทั่วโลกมานานแล้วมั้ง แล้วการที่ประเทศไทยนั้นได้ขึ้นต้มยำกุ้งต่อยูเนสโกเข้าอาจจะกลัวประเทศคุณมึงเคมก๊อปปี้ต้มยำกุ้งของประเทศไทยละมั้ง แม่เป็นแค่แมวเป้าจะมาเทียบกับราชสีห์เบ้อเบือ
แล้วเหล่าคนเขมรยังเสนอแนวคิดอีกว่าการที่ทางยูเนสโกนั้นไม่ยอมรับขนมจีนเขมรของเราอาจจะเป็นเพราะว่าการนำเสนอการจัดจานวัตถุดิบเส้นขนมจีนเครื่องเคียงหรือว่าน้ำยาอาจจะน้อยเกินไปจนทำให้ยูเนสโกนั้นไม่สนใจก็ได้และพวกเขานั้นก็เสนอว่าให้เรานั้นมีน้ำยามากขึ้นจากเดิม ที่เขมรของเรานั้นมีแค่น้ำยาเหลืองอะไรแบบนี้เนี่ยนะทางเราก็ไม่รู้ว่ามันคือชื่อน้ำยาอะไร
อ๋อขนมจีนน้ำยาคิ
พี่เหมียวเพ่ไม่ต้องพูดสักเรื่องได้ไหมนี่
เออกูขอโทษกูแพ้เสียงในหัว
เขาจึงเสนอให้มีน้ำยามากขึ้นและทำเมนูขนมจีนเขมรของเรานั้นให้ดูหลากหลายมากขึ้นแบบตัวอย่างคนเขมรที่ขายขนมจีนคนนี้ก็เริ่มจะมี น้ำยาขนมจีนให้เลือกมากขึ้นนะนะแล้วถ้าขนมจีนของเรานั้นมีตัวเลือกน้ำยามากขึ้นมันก็จะทำให้ขนมจีนของเราน่าสนใจมากขึ้นแล้วถ้าอนาคตเราเอาขนมจีนเขมรของเรานั้นไปยื่นต่อยูเนสโกอีกครั้งทางยูเนสโกเขาต้องยอมรับขนมจีนเขมรของเราอย่างแน่นอนโดยเขานั้นก็บอกอะไรประมาณนี้นะตามภาษาไม่รู้สี่ไม่รู้แปดของเขานั่นเอง
เออฟังนะแม่นตั้งใจฟังนะแม่นที่ทางยูเนสโกเข้าตีโต๊กขนมจีนเขมรหรือว่านมปันเจ้าอะไรของมึงเนี่ยตีโต๊กไปสองสามรอบแล้วละมั้ง มันไม่ใช่ว่าขนมจีนคุณมึงจะไม่อร่อยไม่น่ารับประทานแต่ขนมจีนมันไม่ใช่ของคุณมึง คือคุณมึงไม่ใช่คนคิดค้นหรือว่าเป็น original ขนมจีนคุณมึงเขมรก็แค่รับขนมจีนเข้ามากินอาจจะสมัยก่อนรับมาจากมอญก็ได้หรือว่าเอามาจากไหนสักที่นึงก็ได้ในแถวๆนี้นี่แหละแล้วพวกเขมรคุณมึงก็กินไปได้สักพักแล้วอยู่ๆก็ทึกทักว่าตัวเองนั้นคือ original ขนมจีนยูเนสโกไม่ให้กวยก็บุญละมะเบอ
หนูๆท่านไหนที่กดเข้ามาดูคลิปของเราในช่องเดียนะกรุณากดติดตามให้กับพวกพี่ด้วยถ้ากดติดตามช่องของเราพี่จะไปร้องเพลงใกล้ๆหูน้องก่อนนอนทุกคืนเลยนะจ๊ะรอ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 อย่างผมรักใครจะทนไว้เรา
เฮ้ยคนจะเลิกติดตามกูก็ตรงนี้แหละ
เจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้พี่ไปแล้วนะจ๊ะเบื่อความหล่อของพี่จริงๆเลยพี่อยากจะแบ่งความหล่อเหลาของพี่ให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะเฮ้อ
เฮ้อของดีเฮียเก็บเอาไว้เถอะแม่เบอ